โควิด -19 อยู่ดีครับ นี่คือคลิปที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์นะครับระบุว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านที่จัดงานรดน้ำดำหัว ป้ายในภาพเนี่ยบอกว่างานนี้จัดขึ้นที่หลังบ้านของประธานหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี จัดกันแบบไม่สนใจพรกฉุกเฉินเลยนะครับบรรยากาศของงานในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีผู้เข้าร่วมงานกว่า 15 คนรดน้ำดำหัวให้กับชายและหญิงวัยกลางคน 3 คน เปิดเพลงวันสงกรานต์ตักน้ำจากขันเดียวกันบางคนไม่ได้ใส่หน้ากากด้วย มีการระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ทีมข่าวโมโน29เลยสอบถามไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะครับเปิดเผยว่ารู้เรื่องแล้วตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบอยู่คาดว่าจะได้ข้อสรุปวันพรุ่งนี้หากพบว่าผิดจริงมีบทลงโทษแน่นอน ส่วนอีกกรณีนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดหลังมีเด็กวัยรุ่นจำนวนหนึ่งไลฟ์สดดื่มเหล้าเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยความคึกคะนองมีคนเข้าไปดูเนี่ยไลฟ์สดประมาณ10,000 คนนะฮะมีการเข้าไปตักเตือนบอกว่าไม่เหมาะสมแต่ว่าเจ้าตัวกลับบอกว่าไม่กลัวพรกฉุกเฉินและท้าทายให้ตำรวจมาจับกุมด้วย ที่สุดแล้วตำรวจตามจับตัวได้นะครับ4คนพบฉี่ม่วง3คนหนึ่งในนั้นเป็นลูกจ้างของอบต.โพทองและเป็นลูกชายของสมาชิกอบต.ด้วย ตำรวจแจ้งข้อหาชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมโดยฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินพรบโรคติดต่อและประกาศของจังหวัดร้อยเอ็ด ล่าสุดนะครับหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ไลฟ์สดท้าทายบอกว่าตนและพวกถูกตำรวจแจ้งข้อหาและดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ขอรับสารภาพและสำนึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากความคึกคะนองของพวกตนเองไม่มีเจตนาแอบแฝงและขออภัยต่อสังคมและทุกคนที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ นี่เป็นกรณีที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างที่ดีกันบ้างมีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่มีการแชร์กันรดน้ำดำหัวอาม่าที่ยังคงสานต่อประเพณีไทยแต่ว่าในขณะเดียวกันก็เว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัดครับ นี่เป็นคลิปที่แชร์กันในโลกออนไลน์นะครับเป็นภาพของลูกหลานรดน้ำดำหัวอาม่าเมื่อวานนี้ครับโดยทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะทางสังคมอย่างเคร่งครัดทั้งยืนห่างๆกันให้อาม่าใส่เฟสชิลด์และมีการใช้ไม้ต่อแบบนี้คุณผู้ชมต่อกับแก้วที่จะใช้รดน้ำอาม่าด้วยโดยคนโพสต์บอกว่ารดน้ำอาม่าปีนี้แปลกๆหน่อยอยู่บ้านอยู่ห่างอยู่รอดเว้นระยะห่างทางสังคมมาตรการป้องกันโควิด -19 สุขสันต์วันสงกรานต์ขอให้มีความสุขกายสบายใจปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงครับ นี่เป็นแบบอย่างที่ยอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมเผื่อว่าเป็นไอเดียสำหรับใครที่อยากจะรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่กัน ทีนี้วันนี้นะครับวันสงกรานต์มหาสงกรานต์เริ่มต้นเทศกาลกันสำนักข่าวต่างประเทศมีการเอาภาพมาเปรียบเทียบเทศกาลสงกรานต์ในกรุงเทพปีนี้กับปีก่อนๆลองไปดูว่าแตกต่างกันขนาดไหนครับ สำนักข่าวรอยเตอร์สมีการนำเสนอภาพเปรียบเทียบกรุงเทพในวันมหาสงกรานต์ 13 เมษายน เปรียบเทียบกับ 13 เมษายนปีก่อนๆนะครับที่มีประชาชนมาเล่นน้ำกันอย่างเนืองแน่นลองดูทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นอดีตขวาคือปัจจุบันนะฮะทั้งที่สีลมตรอกข้าวสารแล้วก็จุดเล่นน้ำยอดฮิตหลายแห่งจะเห็นเลยว่าปีนี้เนี่ยเงียบเหงาคนบางตาอย่างกับคนละเมืองเลยนะครับเนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 หลายคนบอกว่าไม่ชินจริงๆกับความเงียบแบบนี้ครับ ขณะที่วันนี้นะครับก็เกิดพายุฤดูร้อนมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่อย่างในกรุงเทพมหานครที่บางหว้าเกิดอุบัติเหตุรถชนกันหลายคันนะครับไปดูภาพครับ
ระเนระนาดเลยอะ
ถนนลื่นมากคุณผู้ชมนี่คือคลิปของสมาชิก Facebook ท่านหนึ่งที่มีการโพสต์ภาพเหตุการณ์บริเวณสถานีรถไฟฟ้า BTS และ MRT บางหว้าที่เกิดเหตุรถชนกันหลายจุดทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกนะครับจากในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีรถยนต์ที่เสียหลักชนกับมอเตอร์ไซค์ก่อนส่งผลให้การจราจรติดขัดคนถ่ายเนี่ยยังพูดอยู่เลยนะครับว่าฝนตกถนนลื่นรถชนกันเยอะมากแต่ไม่ทันขาดคำก็มีเสียงรถเบรกแล้วก็ชนกันอีกจุดหนึ่งสุดท้ายตำรวจจราจรต้องเข้ามาจัดการนะครับ ส่วนอีกภาพนะครับเป็นภาพนาทีพายุหมุนขนาดใหญ่พัดถล่มเสาป้ายโฆษณาหักไป 6 ต้นแล้วมันล้มไปทับกับรถบรรทุก 18 ล้อและรถกระบะที่จอดอยู่จนพังเสียหายครับโอ้โหดูฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมีประชาชนที่มือไวนะครับถ่ายไว้ได้ขณะที่อยู่บนรถแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดของสำนักงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ด้วย โดยคนขับรถบรรทุกเนี่ยเล่าว่าตัวเองจอดรถแล้วก็จริงๆนั่งกินข้าวอยู่ในรถนะครับเคราะห์ดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บจากการที่ป้ายโฆษณามันหล่นลงมาทับลองไปฟังเสียงครับ
ผมนั่งอยู่ในรถ
อา
ผมไม่รู้หรอกว่าลมมันมา
อา
ผมนั่งกินข้าวอยู่ในรถ
อา
ครับ พอ รถมันเริ่มสั่นมันก็หักลงมาเลย
อ๋อมันหมายถึงว่าลมหมุน
ผมไม่รู้หรอกว่ามีลมมาเพราะผมปิดม่านอยู่
อา อ๋อ
ก็เลย เป็นอย่างนี้เลย <laughs> ที่เห็นเราไม่ได้ตั้งหลักเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดแบบนี้
อ๋อ
ครับผม
ช่วงนี้พายุฤดูร้อนเข้านะครับขับรถขับราก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับคุณผู้ชมทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามความคืบหน้ากันก็คือมาตรการเยียวยาแจกเงิน 5,000 บาทให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่หลายคนลงทะเบียนไปแล้วระบบบอกว่าไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นเกษตรกรทั้งที่เขาไม่ได้ทำอาชีพนั้นครับ ทีมข่าวโมโน29นะครับได้พูดคุยกับนางสาวรัชดาพรม่วงธรรมที่ปกติเนี่ยค้าขายอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามคุณรัชดาพรเล่าว่าหลังจากออกจากงานประจำก็มาขายส้มตำขายก๋วยเตี๋ยวที่บ้านอยู่กับแม่นะครับแม่เนี่ยเป็นเกษตรกรทำนาปีละครั้งแต่พอเกิดวิกฤตโควิด -19 ขายไม่ได้รายได้จากวันละ 2,000-3,000 บาทเหลือไม่ถึง 1,000 บาทจึงมีการลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดให้ลง แต่พอมาเมื่อวานนี้ปรากฏว่าระบบแจ้งว่าตนไม่ได้รับสิทธิ์เพราะว่าเป็นกลุ่มเกษตรกรก็เลยงงเลยครับเพราะว่าตอนที่ลงทะเบียนตนก็ระบุไว้แล้วว่าค้าขาย ส่วนคำชี้แจงของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังที่บอกว่าถ้าสมาชิกในครอบครัวเป็นเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมก็จะถือว่าเป็นเกษตรกรไปด้วยมองว่าไม่ใช่เหตุผลเพราะบางครอบครัวมีสมาชิกหลายคนแต่ละคนทำอาชีพหารายได้ของใครของมัน และมาตรการที่ภาครัฐช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรในช่วงที่มีวิกฤตต่างๆก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นครับ
พี่ก็ว่า ในครอบครัวหนึ่งอ่ะ เขาไม่ควรจะเหมาเป็นเกษตรกรเพราะว่า เขาก็มี อาชีพของเขาอยู่แล้วเหมือนอย่างพี่เนี่ยพี่ก็ไปค้าขายใช่ไหมแล้วแม่ก็อยู่เป็นเกษตรกรซึ่งเขาก็ได้รับ ค่าเก็บเกี่ยวซึ่งแต่ละปีอ่ะไร่นา <coughs> ของที่บ้านอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นสิบสิบไร่เหมือนคนอื่นใช่ไหม แล้วทีเนี้ยถ้าเหมาเขาเป็นเกษตรกร เงินเยียวยาที่ภาครัฐช่วยมันก็ไม่ได้พอใช้
คุณรัชดาพรบอกอีกนะครับว่ารัฐบาลไม่ควรจะเหมารวมว่าครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นเกษตรกรทั้งหมดเพราะว่าเงินเยียวยาที่ภาครัฐช่วยเหลือนั้นไม่พอใช้จ่ายแน่นอนนะครับ นี่เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อนะครับเพราะว่ามีข้อครหาเยอะพอสมควรทีนี้คนที่เคยนั่งรถเมล์สาย 140 อาจจะต้องเฝ้าระวังคุณผู้ชมเพราะว่ามีรายงานว่าคนขับรถเมล์สาย 140 เสียชีวิตจากโควิด -19 ทำให้ตอนนี้มีความกังวลว่าอาจจะเกิดการระบาดระลอกใหม่หรือไม่พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ
ตอนนี้คนนิยมใช้ยาสีฟันเทพไทยกันเยอะมาก
ต่างก็บอกว่าใช้แล้วปากสะอาดดีต่อเหงือกและฟันจริงๆ
ภูมิใจค่ะสินค้าคุณภาพของไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ขอขอบคุณแทนเทพไทยครับ
I used to want to save the world.
ร่วมเป็นอีกหนึ่งแรงใจในการต่อสู้วิกฤตครั้งนี้
We are home.
อยู่บ้านช่วยชาติยังไม่เหงาเพราะมีเรา Mono 29 เป็นเพื่อน
What is your mission? It is our sacred duty to defend the world. And it's what I'm going to do.
ลดการติดเชื้อด้วยการติดจอกับ Mono 29 ฟรีทีวีที่มีหนังดีซีรีส์ดังมากที่สุด
Midnight Cinema พบต้นตำรับแห่งการฟัดอย่างเฉินหลง ที่ครั้งนี้จะเปลี่ยนจากการฟัดมาวัดด้วยความเร็ว Thunderbolt เร็วฟ้าผ่า วันจันทร์ที่ 13 เมษายน 23 นาฬิกา
ภารกิจนี้จะยากถึงขีดสุดเมื่อการสืบสวนคดีปล้นธนาคารเต็มไปด้วยปมปริศนา NCIS Los Angeles หน่วยสืบสวนแห่งนาวิกโยธินปี 10 ทุกวันจันทร์และอังคารทาง Mono 29
พรีเมียมบล็อกบัสเตอร์เตรียมรับความยิ่งใหญ่จากภาพยนตร์ไซไฟสุดตระการตาจากดิสนีย์ผลงานจากผู้กำกับ Mission Impossible 4 พบหญิงสาวผู้ได้รับเข็มกลัดลึกลับที่นำเธอให้พบกับนักประดิษฐ์ผู้อยากเปลี่ยนแปลงโลกและการเดินทางในอวกาศสู่วิทยาศาสตร์แห่งโลกอนาคต Tomorrowland ผจญแดนอนาคตวันจันทร์ที่ 13 เมษายน เวลา 19:50 น.จันทร์ถึงศุกร์ 18 นาฬิกาพบซุปตาแอคชั่นกับมหกรรมฟัดที่จัดหนักให้คุณถึงบ้าน 5 วัน 5 เรื่อง ในเฉินหลง Action Pack at Home จันทร์ที่ 13 เมษายน The Tuxedo สวมรอยพยัคฆ์พิทักษ์โลก อังคารที่ 14 เมษายน New Police Story วิ่งสู้ฟัด 5 เหินสู้ฟัด พุธที่ 15 เมษายน The Mist ดาบทะลุฟ้าฟัดทะลุเวลา พฤหัสบดีที่ 16 เมษายน Railroad Tiger ใหญ่ปล้นฟัด ศุกร์ที่ 17 เมษายนกังฟูโยคะโยคะสู้ฟัด พบความสนุกเต็มรูปแบบอยู่บ้านดูหนังยับยั้งไวรัสที่นี่โมโน 29
วิธีเลือกแชมพูปิดผมขาวที่แพนโอเค 1. ใช้ง่ายแค่สระ 2. กลิ่นไม่ฉุน 3. ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ ครบ 3 โอเคเลย แพนเลือกโอเคเฮอร์เบิลค่ะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังนะครับคุณผู้ชมครับติดตามสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นในประเทศไทย 28 รายนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นจำนวนที่น้อยลงแต่ว่ายอดผู้เสียชีวิตของไทยกลับเพิ่มขึ้นอีก 2 รายขณะเดียวกันมีกรณีที่คนขับรถเมล์สาย 140 ของขสมก.เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ทำให้ตอนนี้มีการจับตากันนะครับว่ากรณีนี้จะทำให้เกิดการระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่หรือไม่ครับ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคเปิดเผยสถานการณ์โควิด -19 ว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม 28 รายผู้ป่วยสะสม 2,579 รายรักษาหายกลับบ้านเพิ่ม 70 ราย รวมหายแล้ว 1,288 ราย ซึ่งคนที่หายแล้วมีมากกว่าคนที่ยังรักษาตัวอยู่ที่ 251 รายนะครับ ขณะที่มีผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่มขึ้น 2 ราย ยอดผู้เสียชีวิตสะสม 40 ราย ผู้เสียชีวิตเพิ่ม 2 ราย รายแรกเป็นชายไทยอายุ 56 ปี เคยสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้า ส่วนรายที่ 2 เป็นชายไทยอายุ 34 ปี เป็นพนักงานบริษัท มีโรคประจำตัว เบาหวาน ไตวายเรื้อรัง และไขมันในเลือดสูง กลับไปพักรักษาตัวที่บ้านแล้วอาการไม่ดีขึ้น เสียชีวิตในวันที่ 11 เมษายน ส่วนกรณีที่เพจชุมชนคนรักรถเมล์เปิดเผยว่าคนขับรถเมล์สายหนึ่งป่วยเป็นโควิด -19 ผอ.ขสมก.เปิดเผยนะครับว่าเมื่อคืนวานนี้ได้รับแจ้งแล้วว่าพนักงานขับรถของขสมก.เป็นหญิงวัย 52 ปี เสียชีวิตจากโควิด -19 จริง โดยเธอนะครับเป็นพนักงานขับรถเก่าของขสมก.เพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำเนื่องจากศาลยกฟ้อง และเริ่มกลับมาปฏิบัติหน้าที่ขับรถสาย 140 เส้นทางแสมดำอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวันที่ 23 มีนาคม จากนั้นขับรถกะเช้าตั้งแต่ 24 มีนาคมจนถึง 1 เมษายน ยกเว้นแค่วันที่ 26 มีนาคมวันเดียว พอวันที่ 3 เมษายนปรากฏว่าไข้ขึ้นสูง ไปตรวจโควิด -19 ผลออกมาในวันที่ 4 เมษายน จึงไปรักษาตัวและเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมา จากข้อมูลนะครับตอนนี้มีการกักตัวคนที่ขับรถต่อและกระเป๋ารถเมล์รวม 18 คนแล้ว และตอนนี้ขอเตือนไปยังผู้โดยสารที่ใช้บริการรถเมล์สาย 140 ทุกคน คุณผู้ชมครับ ถ้า เคยนั่ง 140 สังเกตอาการด้วยนะครับ ดูด้วยถ้าเกิดมีไข้อาการผิดปกติให้ไปพบแพทย์ต่อไปครับ ล่าสุดนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็สั่งให้มีการสอบสวนกรณีนี้แล้วนะครับหลังมีข้อครหาหลายคนสงสัยว่าขสมก.จงใจปกปิดข้อมูลหรือไม่ ขยับมาดูความคืบหน้ากรณีนักร้องดังนะครับคุณปุ๊ก XL Step ครับซึ่งเป็นหนึ่งในคนไทยที่ติดค้างที่ประเทศบาเรน คุณปุ๊กเนี่ย ไม่สามารถกลับไทยได้ เพราะว่าเที่ยวบินถูกยกเลิกถูกเลื่อนมาตลอด ล่าสุดก็เลยขอให้สถานทูตช่วยเหลือแล้วนะครับนายปริญญานาคสิริหรือว่าคุณปุ๊กนักร้องนำวง XL Step ให้สัมภาษณ์กับ Mono 29 หลังขอความช่วยเหลือกับสถานทูตไทยในบาเรน เนื่องจากไม่สามารถกลับไทยได้ และมีคนไทยติดค้างอยู่ที่บาเรนประมาณ 40-50 คน บางคนวีซ่าหมดอายุแล้ว บางคนก็ใกล้จะหมดแล้ว กลัวว่าจะกลับไม่ได้ครับ คุณปุ๊กบอกว่าก่อนหน้านี้มีการจองตั๋วกลับบ้านแล้วนะ แต่ระหว่างที่เดินทางไปโรงพยาบาล จะไปขอใบรับรอง Fit to Fly ปรากฏได้รับแจ้งว่าไฟลท์เต็มถูกยกเลิกไม่สามารถกลับได้ ส่วนคนอื่นๆ ตอนนี้เริ่มเดือดร้อนกันแล้ว เพราะว่าการดำรงชีวิตสินค้าราคาแพงขึ้น ไม่มีงาน ไม่มีรายได้นะครับ โดยในวันที่ 19 เมษายนนี้จะมีเที่ยวบินจากบาเรน บินตรงกลับประเทศไทย หลังครบกำหนดการปิดน่านฟ้า คุณปุ๊กในฐานะตัวแทนคนไทยในบาเรน ก็เลยวอนขอให้รัฐบาลไทยช่วยเหลือด้วยนะครับ
อยากขอความเมตตาให้ได้เปิด อย่างน้อยเนี่ยรอถึงวันที่ 19 เมษายนนี้ก็ได้ ขอให้พวกเราได้กลับเข้าบ้าน นะครับ แล้วก็เราเข้าไปปฏิบัติ ตามกฎระเบียบที่ทางการกำหนดไว้ในการกักตัวนี้ต้องเป็นสิ่งที่ต้องทำครับ
คุณปุ๊กบอกว่าทุกคนยินดีที่จะดำเนินทำตามมาตรการกักตัวนะครับก็ขอให้รัฐบาลนั้นเปิดโควต้าให้พวกเขาได้กลับบ้านด้วยก็คือกลัวอย่างเดียวก็คือ 19 เมษายนนี้จะมีการเลื่อนปิดน่านฟ้าออกไปอีกเพราะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวจะกลับไม่ได้เอานะครับ ขยับมาดูเรื่องสงครามราคาน้ำมันกันหน่อยที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยุติแล้วเพราะว่าทางฝั่งโอเปกที่นำโดยซาอุดิอาระเบียและฝั่งชาติพันธมิตรที่นำโดยรัสเซียตกลงกันได้แล้วที่จะตัดลดกำลังการผลิตน้ำมันดิบลงครับ สงครามราคาน้ำมันยุติลงนะครับหลังที่ประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยตกลงกันได้ว่าจะตัดลดกำลังการผลิตน้ำมันดิบ 9.7 ล้านบาร์เรลต่อวันเริ่มวันที่ 1 พฤษภาคมไปจนถึงเดือนมิถุนายนถือเป็นการตัดลดการผลิตมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ท่ามกลางความต้องการน้ำมันในโลกที่ลดลงเพราะว่าวิกฤตโควิด -19 ก็ทำให้มีคนทั่วโลกเดินทางน้อยลงขนส่งน้อยลงภาคการผลิตบางส่วนถูกยุติไป การตัดสินใจครั้งนี้นะครับทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นดีดตัวขึ้นทันทีในตลาดนิวยอร์ก ที่ประชุมยังมีมติตัดลดการผลิตน้ำมันต่อเนื่องจนถึงเดือนเมษายนปีหน้าโดยในเดือนกรกฎาคมจนถึงสิ้นปีนี้จะลดลง 7.7 ล้านบาร์เรลต่อวันและตั้งแต่ต้นปีหน้าจนถึงเดือนเมษายนจะตัดลด 5.8 ล้านบาร์เรลต่อวัน การบรรลุข้อตกลงครั้งนี้นะครับมีเป้าหมายเพื่อพยุงราคาน้ำมันโลกเพราะว่าเดือนที่แล้วราคาน้ำมันร่วงลงมากครับจาก 60 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเหลือแค่ 20 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลปัจจัยหลักก็คือสงครามราคาน้ำมันและก็การระบาดของโควิด -19 นี่แหละครับ ขยับมาดูที่สหรัฐกันบ้างนะครับประธานาธิบดีทรัมป์มีการรีทวีตโพสต์ที่กดดันเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่สูงสุดที่ดูแลเรื่องโควิด -19 ในสหรัฐลาออกจากตำแหน่งหลังเขาวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลสหรัฐครับ นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐรีทวีตโพสต์ข้อความของสสพรรครีพับลิกันคนหนึ่งที่เรียกร้องให้ดร.แอนโทนี ฟาวซีลาออกจากตำแหน่งหลังเขาวิจารณ์รัฐบาลว่าถ้าเกิดรัฐบาลเข้มงวดกว่านี้ก็คงจะมีผู้เสียชีวิตน้อยกว่านี้และยังบอกด้วยว่าเขากับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆอยากให้มีการใช้มาตรการเว้นระยะทางสังคมตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วแต่ว่าทำไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ดร.ฟาวซีคนนี้คือเจ้าหน้าที่สูงสุดของรัฐบาลทรัมป์นะครับในการรับมือกับโควิด -19 และเป็นคนที่มีประสบการณ์กับการรับมือโรคเอดส์ซิก้าและอีโบลามาแล้วครับ ขณะเดียวกันสถานการณ์ในสหรัฐรุนแรงขึ้นต่อเนื่องล่าสุดสหรัฐเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกมีผู้ติดเชื้อกว่า 560,000 รายเสียชีวิตกว่า 22,000 รายซึ่งพื้นที่ที่ยังระบาดรุนแรงที่สุดก็คือรัฐนิวยอร์กนะครับ CNN ระบุว่าสาเหตุที่รัฐนิวยอร์กโดยเฉพาะอย่างยิ่งนครนิวยอร์กติดเชื้อโควิดสูงสุดในประเทศ ปัจจัยส่วนหนึ่งมาจากประชากรหนาแน่น อีกส่วนหนึ่งคือมีการตรวจหาเชื้อสูง ส่วนอัตราการตายที่สูงราว 6% เมื่อเทียบกับทั่วประเทศที่ 3.4% ส่วนหนึ่งมาจากบริการสาธารณสุขที่ไม่ทั่วถึง โดยเฉพาะในกลุ่มคนจนและชนกลุ่มน้อยนะครับ ปิดท้ายสั้นๆ คุณผู้ชมเป็นบรรยากาศที่ตำรวจอินเดียลงโทษนักท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวคัดลายมือ 500 ครั้ง บอกว่าผมไม่ได้ปฏิบัติตามกฎการปิดเมือง ผมขอโทษมากๆ หลังจากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับมีการฝ่าฝืนออกมาเดินเล่นในเมืองนะครับเป็นวิธีการลงโทษที่แปลกแล้วก็ไม่ค่อยเห็นกันนะฮะเอามาฝากกันเท่านี้ครับสำหรับรายการ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดัง ติดตามรายการของเราได้ 5:40 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันนี้ผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ